สวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาเล่น BlockHunt กันนะครับผม ไม่ได้เล่นนานเลยหายไปนาน ก็เพราะว่าเขาเล่นไม่ได้นะครับผมผมเพิ่งมารู้ว่าตอน เอปาร์ตี้ปาร์ตี้เย่เย่เย่ทุย เฮเบล ผมเกลียดด่านเรือ ใจเปล่าว่าผมเกลียดด่านเรือ นี่ครับปีของใหม่มาคือ ควันนะครับผม โอ้ย it's so easy อ่ะ หากันง่ายนะครับ แมปแบบเนี้ยผมว่านะ เพราะว่าแอบไม่ได้เลย คือมันเป็นบล็อกที่แบบ แย่ครับ ชิบเป่งแล้วไง เพนแล้ว ต้องหนีนะครับ ต้องหนี ต้องหนี โอ้ยชิบเป่งแล้วดีดีเพื่อนดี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  นี่บอกว่าไหนไอ้สัส สวัสดีฮะ มันมาแล้ว มันมาแล้ว นกไม่เห็นซะด้วย เอ๊ะ ลูกค้าง่ายแน่เลยครับ อ้าว อ้าว เออ ใครชื่อหนาวฮะ ไม่เห็นเหรอ เฮ้ยหนีเลยเพื่อนหนีเออ ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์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 โอ้ยไอ้สัตว์โอ้ยไอ้สัตว์โอ้ยไอ้สัตว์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  นี่ วิ่งวนรอบหนึ่งสามรอบ อืม ไปแล้ว บ๊ายบาย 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 เออ ฟิน <laughs> ตายแล้ว ไอ้คิดแท็กเกอร์ ขอคิดได้ปะ ไม่ ไม่ เราจะไปจิกคิดเขานะ ต้องการ ต้องการเป็นอย่างนี้สู้นี่แน่เป็นไงดิดินจาเต่า อืมนี่ครับนี่ครับ อ่าแถบนี้ใช่ไหมแถบนี้ใช่ไหม เขาบอกว่าอยู่แถบนี้แล้วมันอยู่ไหน รู้สึกเราจะเห็นแล้วนะ หายไปไหนแล้ววะ มานี่ นี่ไงนี่ ได้แล้วได้ อยู่แถบนี้ก็ ผมว่ามันไม่มีนะ รู้สึกผมจะเห็นแล้ว นี่ครับประโยชน์ของทิกแทคเกอร์ครับ นี่ประโยชน์อย่างดีเลย มันบอกอยู่แถบนี้ แต่ผมไม่เห็น อ่าเนี่ยหายไปแล้ว ที่ผมรู้อย่างนี้จะเป็นพวกพืชผักครับ Look at stone brick ไหนวะ มันไม่มี stone brick สักหน่อย อ๋อเหลือหนึ่งนาทีแล้วหรือเหลือไปบอบอ อยู่แถบเนี้ยไหนวะ หรือว่าสับแถบแถบแถบคอบอ ก็ไม่มีนี่นะ เนี่ยครับเขาบอกอยู่แถบนี้แล้วอีนี่ไม่ใช่ อืมอีสามคนนี้ที่โหดนะเนี่ย เนี่ย มีการจุดพลุให้ด้วย ผมว่าผมได้ที่เจ็ดอ่ะ โอ้ที่สิบเลย ก็นะก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ